สวัสดีครับ วันนี้มาดูการตั้งแบบเหล็กนะครับ แบบเสาเหล็กนะครับ ตอนนี้เทปูน ความสูงเสาก็3เมตร30นะครับ3เมตร30เสามาตรฐาน3เมตรนะครับเราต่อสีแดงๆเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย3เมตรนะครับ เราต้องสั่งไอ้ตัวต่อด้านล่างมาอีกประมาณ50เซนนะครับ เวลาการต่อเสา นะครับต่อให้ต่อด้านล่างนะครับไม่ให้ต่อด้านบนนะครับเพราะว่าด้านบนเนี้ยมันจะได้สวย เสามันจะได้สวยขึ้นไปด้านบนถ้าเกิดไปไอ้ตัว แบบเหล็กตัวนี้แบบเหล็กใหม่นะครับเพิ่งเทครั้งแรก นะครับ หลังนี้12ต้น นะครับ พอต่อด้านล่างเสร็จนะครับก็ล็อกด้วยตัวหนอนนะครับนี่คือตัวหนอน ที่ล็อก แบบเหล็กแบบเสานะครับ เทต่อเป็นลักษณะต่อด้านล่างนะครับงานเวลาเราเทเสามาเสาก็จะเนียบขึ้น นะครับก็ต่อเป็นประมาณนี้พอตั้งเสร็จนะครับ ตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยว ก็จะ เอาไม้ค้ำยันนะครับตีล็อกให้ได้ดิ่งนะครับ เห็นได้ว่าเอ๊ะเสามันยังเอียงอยู่นะครับ เสาเอียงอยู่เดี๋ยวเราเช็คดิ่งนะครับเอาลูกดิ่งดึง นะครับดิ่งจากปลายเสามายังโคนเสานะครับ นี่คือลักษณะการตั้งเสา เสาเหล็ก การต่อก็ต่อด้านล่างนะครับต่อด้านล่าง นอนต่อเสาด้านล่าง ประมาณนี้นะครับ
ตัดเอาหมด มันไม่ชอบ
ตัวนี้การต่อทาบเสานะครับทาบเสาด้านบน ก็จะต่อทาบเหล็กแล้วก็มัดลวดให้เรียบร้อยนะครับ ทาบลงมาประมาณ50เซนนะครับ50ถึง60เซนนะครับ60เท่าของ หน้าตัดเหล็กนะครับ ทาบแล้วก็มัดนะครับ บางครั้งบางช่างเขาเสียบเหล็กเฉยๆไม่ถูกต้องนะครับต้องทาบแล้วก็มัด นะครับ60เท่าของหน้าตัดเหล็ก นะครับถึงจะถูกต้องตามหลักวิศวกรรม การตั้งเสานะครับ ตั้งเสาเสร็จก็ล็อกตีนนะครับ ล็อกตีนเสาไม้หน้าสามนะครับ ไม้หน้าสามตีล็อกด้วยตะปูคอนกรีตนะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวรอยรั่วรอยอะไรเราเช็คดูทีนึงตอนเทปูนเค็มนะครับ นี่มาดูลักษณะการขึ้นตั้งเสา คนถ่ายก็ลุ้นไปด้วยนะครับ นี่คือตั้งกันไปก็ตั้งสามคนแล้วก็หมุนนะครับ หมุนหาเหลี่ยม ตรงที่ตั้งได้ง่ายก็หมุนหา
น้อยมานี่เองไปนู่น
เสา 12 ต้นนะครับ การคำนวณคอนกรีตก็คำนวณ 0.2 คูณ 0.2 คูณความยาวเสานะครับ คูณความยาวเสา 3 เมตร 30 คูณด้วย 12 นะครับ ก็ได้ คิว 1.5 คิวนะครับ ลักษณะการคำนวณแบบเสาก็คิวประมาณคิวครึ่งนะครับ เนี่ยก็กองปูนประมาณคิวครึ่งนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เทนะครับ นี่คือลักษณะการตั้งแบบเสานะครับ พอตั้งเสร็จก็เอาตัวนอนล็อกนะครับ ตัวนอนล็อก ก็ตั้งขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเช็คดิ่งล็อกไม้เช็คดิ่งอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ดูกระบวนการตั้งเสาเหล็กก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ